3 ความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ในการที่เราใส่ปุ๋ยยางค่ะ ก็จะมีปุ๋ย 3 ตัวก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ปกติเราจะใส่ปุ๋ยที่มีตัวหน้าและก็ตัวหลังสูงก็คือไนโตรเจนกับโพแทสเซียม ส่วนตัวฟอสฟอรัสเราจะใส่น้อย เนื่องจากว่าธาตุอาหารแต่ละตัวมีประโยชน์แตกต่างกัน ปุ๋ยไนโตรเจนก็ช่วยในการเจริญเติบโตของลำต้น แล้วก็สร้างใบ ใบก็จะสำคัญในการที่จะสร้างอาหาร เพื่อจะมาเป็นแป้งและน้ำตาล เป็นวัตถุดิบในการสร้างน้ำยางต่อไปค่ะ อันที่สองก็คือฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสนี่เขาจะมีส่วนในการที่ช่วยในการเจริญเติบโตของราก แล้วก็ส่วนของดอกออกผลด้วยค่ะ แล้วก็ตัวที่ 3 ก็คือโพแทสเซียม โพแทสเซียมเกี่ยวข้องกับการที่เป็นตัวนำค่ะ ช่วยในการดึงดูดธาตุอาหาร เหมือนกับขนส่งธาตุอาหารจากใบมาไว้ที่ลำต้นที่เปลือกยาง แล้วก็ขนส่งสารอาหารที่อยู่ที่ลำต้นมาใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างน้ำยาง แล้วก็ส่งน้ำยางเข้าสู่ท่ออาหารค่ะและคนที่ปลูกยางจะต้องรู้นะคะว่าในยางเล็กเราสามารถที่จะใส่ปุ๋ยฟอสฟอรัสได้เพื่อที่ไปกระตุ้นให้รากยางสร้างรากขึ้นมาเยอะๆ แต่สำหรับยางใหญ่แล้ว ปริมาณธาตุอาหารฟอสฟอรัสเราจะลดลง เนื่องจากว่า มี 3 ความลับที่จะต้องรู้เกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยฟอสฟอรัสค่ะ อันแรกก็คือปุ๋ยฟอสฟอรัสนี้เขาจะไปช่วยในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของรากในต้นยางใหญ่ที่เปิดกรีดแล้ว เราให้ความสำคัญกับรากน้อย เนื่องจากว่ารากเขามีการสร้างรากได้เต็มที่อยู่แล้วและอีกอย่างก็คือเขาจะไปช่วยในการสร้างดอกติดผลมากๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการ เราไม่ต้องการให้ ดอกและผลยางมาแย่งอาหารไปจากต้นยางนะคะ เดี๋ยวผลผลิตจะลดน้อยลง อันนี้ค่ะคือเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นความลับที่เราไม่ควรที่จะใส่ปุ๋ยฟอสฟอรัสมากค่ะ แต่ปุ๋ยฟอสฟอรัสก็จำเป็นนะคะ ปุ๋ยฟอสฟอรัสไปใส่เลยได้ไหมไม่ได้ค่ะ เพราะว่าปุ๋ยฟอสฟอรัสก็ยังมีส่วนสำคัญในการเจริญเติบโตของราก แต่ว่าไม่ต้องการมาก แต่ว่ารากพวกนี้ค่ะจะต้องดูดธาตุอาหารต่างๆเข้าไปค่ะ โดยเฉพาะรากฝอยค่ะ ยังมีความจำเป็นอยู่ และนอกจากนั้นก็คือปุ๋ยฟอสฟอรัสเขาก็ยังมีพลังงานที่จะเป็นไปเข้าสู่กระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆในการที่จะสังเคราะห์อาหารแล้วก็สร้างน้ำยางได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ยังจำเป็นแต่ใส่ปริมาณน้อยนะคะ และความลับที่ 2 ที่ไม่ควรใส่ปุ๋ยฟอสฟอรัสมาก ก็คือ ปุ๋ยฟอสฟอรัสค่ะ ถ้ามีปริมาณมากเกินไป เขาจะไปดูดยึด จุลธาตุอาหารพวกแมกนีเซียมแมงกานีสเหล็กสังกะสี ทำให้ต้นยางขาดจุลธาตุอาหารค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ควรจะใส่มากเกินไปนะคะ การใส่ในปริมาณที่เหมาะสมตามที่แนะนำก็จะช่วยในการสร้างสมดุลระหว่างธาตุอาหารหลัก และก็ธาตุอาหารรองได้ค่ะ และความลับที่ 3 ก็คือปุ๋ยฟอสฟอรัสเป็นปุ๋ยที่มีราคาแพง เราจะเห็นว่า อย่างแม่ปุ๋ยต่างๆ แม่ปุ๋ยยูเรียก็ราคากระสอบละประมาณ 800 บาท โพแทสเซียมคลอไรด์ก็ประมาณ 800 กว่าบาท แต่ว่าปุ๋ยแดปคือปุ๋ยไดแอมโมเนียมฟอสเฟต สูตรเขาก็คือ 18 46 0 อันนี้จะเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารมาก แล้วก็ราคาแพงค่ะ กระสอบละประมาณ 1,500 บาท ดังนั้นถ้าเราไปใช้ปุ๋ยฟอสฟอรัสมากก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายเราสูงค่ะ ในการที่จะผสมนะคะ เราจะใส่ปุ๋ยสำหรับยางเปิดกรีดก็คือสูตร 30 5 18 เวลาเราผสมถ้าเราสามารถหาแม่ปุ๋ยมาผสมเองได้ เราก็จะได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมค่ะ ก็คือใช้ยูเรีย 6 กระสอบ ใช้ปุ๋ยแดปหรือแอมโมเนียมฟอสเฟต 1 กระสอบค่ะ แล้วก็ใช้ปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์ 3 กระสอบค่ะ ผสมทีหนึ่งทีละ 10 กระสอบ ก็จะได้ปุ๋ยประมาณ 500 กิโลค่ะ เราสามารถใส่ได้ถึง 10 ไร่ค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆ ควรจะให้ความสำคัญกับการใส่ปุ๋ยนะคะ ใครเห็นว่าความรู้นี้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆค่ะ และถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริง สามารถมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยาง ให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่ม เป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากค่ะอยากจะนำเอาความรู้ทั้งจากประสบการณ์การทำงาน และการทำสวนยางเอง มาช่วยเหลือเพื่อนๆชาวสวนยางให้ก้าวกระโดดจับเงินล้านได้ค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ ไปกดลิงก์หรือกดข้อความบอกว่าสนใจ แล้วเรามาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ ครูพิสมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับ 10 คนแรกที่จองเข้ามานะคะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ เรามาเรียนรู้ด้วยกันดีกว่านะคะ